เอาพูดถึงเรื่องเอาพูดถึงหัวหน้าใหญ่เลยนะ
เอาเลย
เต่า 3K หรือประเทศไทยอ่ะ ตัวต่อตัวไม่กลัวหรอก ขออย่างเดียวอย่าเบสิกแข่งกัน ไม่สู้อ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่เฟี้ยววิธีนี้เบสิกโอ้โห ATM มันพอได้อ่ะ
และเรื่องที่มายิงอ่ะ
หัดเติมเงินตัวเองสักบ้าง ฉุกเฉินนี่ขอร้องอย่าเลย
กูไม่มีตังค์โทรกลับ
อ่า
มึงเข้าใจปะพวกกูไม่มีตังค์โทรกลับพวกมึงอย่ายิงมาบ่อย
กับ
มึงเข้าใจไหม
ไอ้จ้าม้าป่าเนี่ย ขอร้องอย่าขโมยของมาจำ เจ๊โกกเขา โดนแบน เรื่องโทรศัพท์มึงนี่แหละ มึงไปเอาอะไรกับอีเข็ม อีเข็มที่มันเป็นเอดบ้านฟ้าผ่า บ้าหรือเปล่าเอากำนันเคลียร์ดิกำนัน
เคลียร์ดิ
กำนันเอา
โอ้ย เอามาเนี่ยโอ้ย เอามาเนี่ยโอ้ย
อันนี้แค่กำนันอ่ะ
เดี๋ยว เด็กเดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงเจอเด็กกู
อ่า
เนี่ยมึงจำไว้มึงจำไว้
กำนันรู้จักไหมอยากเจอ08เล่า285 2345กลม
อย่าให้เจออย่าให้เจอคนเสื้อม่วงอ่ะ
มันแค่นี้แหละ
ฝากไว้แค่นี้แหละ
เลอะเทอะ
มันเลอะเทอะไม่มีอะไรมาก